สวัสดีค่ะ แอมนะคะ แอดมิน STD Garage รามอินทรา สามสิบเก้า แยก สิบหก ค่ะ STD Garage ของเรานะคะ จริงๆทำช่วงล่างทั้งหมดเลยนะคะ แล้วก็เน้นจะเป็นยี่ห้อ Honda ซะส่วนใหญ่ เราจะมีความเชี่ยวชาญเกี่ยวกับเรื่องรถยนต์ของ Honda แต่ลูกค้าส่วนใหญ่เลย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่มาที่นี่ค่ะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับเรื่องเกียร์ทั้งหมด ทั้ง ซี วี ที แล้วก็ เอ ที เอฟ จนลูกค้าส่วนมากอ่ะจะเข้าใจว่าเราทำแต่เกียร์ แต่จริงๆไม่ใช่นะคะ เราทำทั้งหมดยกเว้นแค่สีแล้วก็ตัวถังเท่านั้นเองแล้วก็จริงๆจะบอกว่าคำว่า STD Garage จริงเราตั้งใจนะคำว่า Garage อะค่ะ มันเป็นเหมือนกับการซ่อมรถเหมือนในบ้าน เหมือนเป็นอู่บ้านๆที่ลูกค้าเข้ามาค่ะ จะเป็นเหมือนส่วนหนึ่งของครอบครัวเราอะแล้วก็คนที่เนี่ยจะไม่มีลูกพี่ลูกน้องอะมันจะอยู่กันแบบเป็นครอบครัวเป็นพี่เป็นน้องกัน ถังล้างที่รู้จักนะคะ จริงๆเราอะได้ contact มา แล้วก็ทางเราเนี่ยก็เข้าไปที่ออฟฟิศเลย เพื่อติดต่อเกี่ยวกับเรื่องสเปค แล้วก็ราคา เห็นเขาบอกว่ามันจะเป็นเรื่องเหมือนกับของในศูนย์ของ Honda เลย แล้วเราอะเป็นสาย Honda โดยตรง แล้วก็ทำเกี่ยวกับเกียร์เกี่ยวกับอะไหล่ซึ่งมันต้องใช้เกี่ยวกับเรื่องการล้างอะไหล่ภายในทั้งหมดอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ย เราก็เลยสนใจ แล้วก็ลองไปติดต่อดูอะค่ะ แล้วก็ตั้งแต่ได้ถังเนี้ยมาค่ะ ถ้าดูจากสภาพของถังแล้วนะ ระยะเวลาสองปีตั้งแต่ได้มาเนี่ยถือว่าช่วยในเรื่องเกี่ยวกับการล้างได้ดีมากนะคะ ล้างอะไหล่ได้ดีมากๆเลย เพราะว่าช่วยทั้งเรื่องประหยัดเวลา แล้วก็เรื่องสุขภาพของช่างทั้งหมด เพราะว่าเมื่อก่อนเราใช้เป็นเกี่ยวกับเหมือนเป็นน้ำมันนะคะ พอมีน้ำมันมันก็จะมีเกี่ยวกับเรื่องกลิ่น อันเนี้ยมันก็ทำให้สุขภาพช่างเสียเหมือนกัน แต่ตั้งแต่ได้เครื่องนี้มาค่ะ ช่วยเรื่องประหยัดเวลาด้วย แล้วก็เรื่องกลิ่นเรื่องเกี่ยวกับสารเคมีอะไรอย่างเงี้ย ก็คือหายไปเลยเปิดตรงนี้มา เจ็ด ปีแล้วค่ะ แต่จริงๆเรามีประสบการณ์เกี่ยวกับการทำเกียร์นะคะ มาเป็น สิบ กว่าปีแล้ว แล้วก็ช่างที่นี่ค่ะ มาจากศูนย์บริการ Honda ทุกท่าน STD Garage ซอยรามอินทรา สามสิบเก้า แยก สิบหก ค่ะ เวลาเปิดปิดของที่ทางร้านนะคะ จะเปิดทุกวันจันทร์ถึงวันเสาร์ เวลา เก้าโมงเช้าถึง หกโมงเย็นค่ะ ช่องทางการติดต่อนะคะ ก็จะมีเพจค่ะ STD Garage เบอร์ ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง ค่ะ